ใจหน่อยนะ โรคหัวใจระวังหน่อย คุณป้า ใช่ระวัง ระวังโรคหัวใจป้า ไอ้ปู่นี่
สู้เลยเหรอ
ขนลุกสู้เลยใช่ป่ะ ผมเนี่ยชื่อขุนหารชาญชัยขุนศรีชาญชัยเป็นเจ้าพระยาอำเภอคูนาเห็นผมไหม อืม ดีมากพนมมือให้พรนะขอให้คุณป้านะสุขภาพแข็งแรงนะขอให้ขายหมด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 นะตลอดนะ
หมดทุกงวดอยู่แล้วเนี่ย ขายหมดอยู่ ขายหมดตลอดอยู่แล้วเนี่ย
ก้มหัวผมให้พรนะ ป้าให้พรผมด้วย ไอ้ตำหนักผมเป็นไง
ตับดีดีดี
อืมอืม
รวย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 
อ่า
คุณป้ามีแม่กวนอิมมีพ่อกวนอูดูแลอยู่ใช่เปล่า
เนี่ยอยู่ ฮะ
เห็นไหมครับมีพ่อกวนอูมีแม่กวนอิมใช่เปล่านับถืออยู่ใช่เปล่า
ได้นั้นนั้นนั้นก็มีเขา
สาธุ
อ่า
ป้าเป็นไงเมื่อกี้ปูมาขนลุกไหมครับ
ลุกไง
ขนลุกหนักไหมเยอะเลยใช่ไหม
เพราะว่าเรามีแต่ศรัทธามีแต่ทำบุญ
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่
ไม่ใช่
พอได้มาก็ทำบุญอะไร
เป็น
ใช่
ปู่เขาเป็นเจ้าพญาเจ้าพ่ออ่ะ
ต่ออะไร นี่ พอว่างๆปุ๊บ
อ่าเจ้าพ่อปู่
ฮะ
ไปติดแอร์ให้เลยแกหมดไปแสนหนึ่ง
ป้าเหรอ
อืม
นี่นะครับขายลอตเตอรี่อยู่นี้ครับติดแอร์ให้เลยแสนนึงใช่ป่ะติดแอร์ให้ที่ไหน
แล้วก็ ให้หลวงพ่อนี่นะ
ให้หลวงพ่อนะครับเป็นไงครับ
แล้วก็นี่เอ่อสร้างพ่อเป็นแหลมสามองค์นะ
สร้างของเขามาแหลมสามองค์ครับเมื่อกี้ปู่มาเป่าขนลุกเลยนะใช่ไหมครับ